ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนชาวไทยเนี่ยเราควรจะต้องลุกขึ้นมาครับสนับสนุน งานประกาศพระกิตติคุณโดยผ่านทาง CGN นะครับ CGN Thai เนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือของท่านนะครับเป็นเครื่องมือหลักเลยนะครับของท่านในการประกาศพระกิตติคุณได้ แนะนำ CGN รายการต่างๆของ CGN ให้กับพี่น้องของเรา การเชื่อมต่อนะครับสำคัญมาก ที่เรียกว่า connection นะครับทุกวันนี้นะครับการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือพันธกิจ มันจำเป็นต้องมี connection ครับและ connect เนี่ยครับสามารถที่จะเชื่อมต่อทั้ง CGN เป็นตัวเชื่อมกลางนะครับเชื่อมต่อระหว่างสังคมโลก เชื่อมต่อระหว่างคริสตจักร เชื่อมต่อระหว่างหมู่คนและคริสเตียนได้หมดเลยฉะนั้นตรงนี้เองนะครับทุกคนใช้สื่อครับทุกคนอยู่ในสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลหรือสื่อของคริสตจักรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มีความสำคัญมากครับเป็นหัวใจของ Connection ในทุกวันนี้ และการ Connection นะครับการ Connect ซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะส่งผลต่อการเกิดผลมากด้วยนะครับเกิดผลมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการรับใช้พระเจ้าในการขยายแผ่นดินของพระเจ้าต่อไปครับ เดี๋ยวนี้นะครับมือถือเนี่ยทุกคนแทบจะมีทุกคนใช่ไหมครับในเมืองไทยเนี่ยก็มีการใช้มือถือเนี่ยค่อนข้างมากทีเดียวนะครับตามสถิติเนี่ยผมเชื่อแน่ว่าการประกาศพระกิตติคุณเนี่ยในสมัยใหม่เนี่ยนะครับต้องผ่านเทคโนโลยีต้องผ่าน กระบวนการที่เรียกว่าเป็นดิจิทัลหมดดังนั้นเองเนี่ยผมคิดว่านี่คือการตอบโจทย์ของความต้องการที่ไปถึงชนประชาชนนะทุกเพศทุกวัย ผมอยากหนุนใจครับพี่น้องครับเราต้อง ใช้สื่อเนี่ยนะครับอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะเนื่องจากว่ามีผู้ที่ได้ถวายนะครับให้กับสื่อการผลิตสื่อต่างๆเหล่านี้ให้กับการบริหารจัดการของ CGN ไทยมามากมาย นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่น้องเกาหลีเนี่ยมีภาระใจในเรื่องนี้ในการประกาศพระกิตติคุณให้กับพี่น้องชาวไทยฉะนั้นผมอยากจะหนุนใจนะครับว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนชาวไทยเนี่ยเราควรจะต้องลุกขึ้นมาครับสนับสนุน งานประกาศพระกิตติคุณโดยผ่านทาง CGN นะครับ CGN ไทยเนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือของท่านนะครับเป็นเครื่องมือหลักเลยนะครับของท่านในการประกาศพระกิตติคุณได้แนะนำ CGN รายการต่างๆของ CGN ให้กับพี่น้องของเรา
ก็วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาชมการทำงานของ CGN แล้วก็จับถูกจุดครับ ในเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยผู้คนก็บริโภคมากขึ้นเรื่อยๆ สื่อโซเชียลมีเดียเข้ามาอยู่ในชีวิตของคนทุกๆคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่สีขาวเข้าไป เราจะใส่สีดำเข้าไป หรือเราจะใส่สีเทาเข้าไป ถ้าสีขาวแสงสว่างเข้าไปน้อย มันก็จะมืดนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็มีความเชื่อครับว่าสื่อเนี่ย พวกเราจะสามารถช่วยกันสร้างแสงสว่างในสังคม ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียด้วยกันผ่านทาง CGN ร่วมกันครับ
ชื่นชมนะครับกับในโอกาสที่ CGN ไทยได้อยู่ร่วมรับใช้ แล้วก็อยากจะแนะนำนะครับท่านผู้ชม เราอาจจะมีเรื่องราวมากมายในแต่ละวัน ที่ประดังเข้ามาในตัวเรา แต่อยากนำเสนอว่า คอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาสาระที่ออกไปจาก CGN นั้นเป็นพระพรเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราได้ค้นพบความหมายและคุณค่าของชีวิต ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ในฐานะที่ตัวเองทำงานโรงพยาบาลนะคะเราก็มีผู้เชื่อมีคริสเตียนใหม่ แล้วก็มีงานต่างๆ ที่เราสามารถที่จะนำเรื่องราวต่างๆ ของพระเจ้าผ่าน การประกาศของ CGN ไทยเนี่ยเข้าไปใช้ในโรงพยาบาล ก็ต้องขอบคุณพระเจ้านะประทับใจที่เห็นผู้เชื่อนะโอ้โหขอบคุณพระเจ้ามากนะผู้เชื่อที่ ผ่านขบวนการดู แล้วก็ขอรับเชื่อต่างๆ รู้สึกประทับใจแล้วก็ชื่นชมมากๆนะคะ
วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานครบรอบ 14 ปีของ CGN ไทยรู้สึกประทับใจมากนะครับ เพราะว่าเราได้เห็นว่าพระเจ้าได้ทรงใช้สื่อเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการที่จะเข้าถึงผู้ชมมากมาย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ CGN ไทยที่เข้ามาในประเทศไทย และเชื่อว่าพระองค์จะทรงช่วยให้ คนไทยเนี่ยได้มีโอกาสได้ยินพระกิตติคุณมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญก็คือว่า CGN เนี่ยไม่ได้ทำงานแต่เพียงลำพัง มีการเชื่อมกับพันธกิจต่างๆ ได้เชื่อมโยงกับคริสตจักร เพราะหัวใจสำคัญก็คือคริสตจักรจะเป็นคนที่จะคอยเลี้ยงดูคอยเสริมสร้างทำให้ผู้เชื่อใหม่เนี่ยได้เจริญเติบโตขึ้น นั่นเราเห็นถึงความร่วมไม้ร่วมมือกัน ทั้ง CGN ไทยเพื่อนพันธกิจ แล้วก็คริสตจักรที่จะร่วมมือกันต่อไปนะครับ